เสร็จจากหน้าฟอร์มแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำหน้าฟอร์มสคริปต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าฟอร์มสคริปต์ก่อนนะคะ ส่วนหน้าฟอร์ม CSS เราค่อยกลับมาตกแต่งที่หลังได้นะคะ เราจะมาเริ่มที่หน้าฟอร์มสคริปต์นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะลบให้หมดเลยนะคะ แล้วบรรทัดแรกเราก็จะเขียนคลิปนะคะ บรรทัดที่2นะคะ เราจะใช้คำสั่งที่ว่าแบบเมื่อไหร่ที่เราคลิกปุ่ม button นะคะ จะให้รันฟังก์ชันที่ชื่อว่า send info นะคะ
แล้วก็ document นะคะ
ตรงนี้เราจะใส่เป็น btn นะคะ ก็คือ button นะคะอันนี้เราจะใส่เป็น check นะคะ เช็ค send info นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งว่าปุ่มนี้นะคะ สามารถแบบทำอะไรได้บ้างนะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งฟังก์ชัน send info นะคะคำสั่งในบรรทัดที่ 6 นะคะ เราจะพิมพ์เป็นคำสั่งที่เก็บข้อมูลไว้ในกล่องของ info นะคะ ส่วนคำสั่งต่อไปในบรรทัดที่ 7 นะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งที่ว่าคำสั่งนี้นะคะ จะเป็นคำสั่งที่ดึงข้อมูลจาก input ที่มีชื่อว่า id name นะคะ ก็คือจากหน้าฟอร์มอันแรกที่เราทำไป เหมือนหน้าฟอร์มกับหน้าฟอร์มสคริปต์เนี่ยมันต้องลิงก์กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าข้อมูลมันต้องดึงกันนะคะ เราจะพิมพ์คำสั่งนี้นะคะ เริ่มด้วย info จุดอันแรกของเรานะคะ คือเป็น name นะคะ
Document
คำสั่งนี้จะเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราจะพิมพ์เหมือนกันทั้งหมดที่เราทำ5อันนะคะ แล้วก็พิมพ์อีก4อันนะคะ นี่เราก็จะเติม surname ไปนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนตรงข้างหลังด้วยนะคะ ก็เป็นอายุนะคะ ต่อไปจะเป็นคำสั่งของ Google Script Run Send to Sheet นะคะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ copy มา ปิดท้ายด้วย สคริปต์นะคะ แล้วก็เซฟเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองรันข้อมูลกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะรันข้อมูลนะคะ เราจะไปที่ Google Sheet แล้วก็เขียนหัวข้อนะคะ ที่เราจะนำเข้ามาว่ามีอะไรบ้างนะคะ name แล้วก็มี surname นะคะ แล้วก็เป็นอายุนะคะ แล้วก็เป็น employee ID ก็เป็น phone นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองรันกันเลยนะคะ วิธีการรันนะคะ คือกดตรงเผยแพร่นะคะ ใช้งานแอปพลิเคชันเว็บนะคะ แล้วเราก็เลือกโปรเจกต์อันนี้นะคะ ให้เลือกเป็นใหม่นะคะ แล้วกดอัปเดตค่ะ แล้วเรานะคะก็กดเปิดแท็บจากตรงนี้นะคะ มันจะมีให้กดเปิดแท็บอยู่ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะลองพิมพ์ข้อมูลเข้าไปดูว่า มันจะเข้าไปสู่ Google Sheet นี้ไหม ถ้ามันไม่เข้าแสดงว่าเราทำตรงฟอร์มสคริปต์ผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ชื่อเรา มันหายนะคะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะข้อมูลนี้คือข้อมูลเมื่อกี้ที่เราพิมพ์เข้าไปนะคะ มันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะทำการตกแต่งคือหน้านี้นะคะ คือแบบนี้มันดูแบบธรรมดาไปนะคะ มันไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ รู้สึกอยากได้สีสันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งกันเลยนะคะ อย่างแรกที่เราจะตกแต่งคือเราจะเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะคะ รู้สึกว่าฟอนต์อันนี้มันไม่ค่อยสวย แล้วก็จะไปหาจาก Google Font นะคะ พิมพ์หาไปเลยว่า Google Font นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ เราจะเลือกอันไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกก่อน สมมตินะคะ สมมติเราเลือกอันนี้ เราก็พอกดคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ select this style ทีนี้นะคะ เรากดบวกไปแล้วนะคะ เราจะดูที่มุมขวานะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือฟอนต์ที่เราเลือกนะคะ ให้เรา copy link จากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ แต่เราจะมา copy link ตรงที่ add import นะคะ ให้เรา copy ตั้งแต่สไตล์เลยนะคะ ก๊อปหมดเลย มาใส่ในหน้านี้ของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้ว ทีนี้เรารู้สึกว่าได้ฟอนต์มาแล้วนะคะ ก็อยากจะใส่ background นิดนึง ให้มัน ดู สวยหน่อย มีสี เราจะใช้คำสั่งนะคะ h1 นะคะ ทีนี้เราก็จะพิมพ์คำสั่ง background color นะคะ เรามีอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้ตกแต่งหน้าฟอร์มสวยๆนะคะ ก็คือเว็บ W3 School นี้นะคะ เว็บจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้เว็บนี้เป็นตัวช่วยในการตกแต่งหน้าฟอร์มได้นะคะ พอเข้าเว็บมานะคะ ให้เรากดเลือกตรง CSS นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกมากมาย ทีนี้เราจะตกแต่ง background ใช่ไหมคะ เราก็กดที่ CSS background นะคะ ก็จะมีมากมายเลยค่ะ ให้เราเลือกตกแต่ง เช่นอันนี้นะคะ เราสามารถกดดูได้ อันนี้คือเราก็จะเอาคำสั่งนี่นะคะ พอแบบเราก็จะเอาคำสั่งแบบตรงนี้นะคะ ไป copy แล้วก็ไปวางในฟอร์ม CSS ของเรานะคะ มันก็จะได้แบบเป็นเดี๋ยวเราลอง copy นี้ให้ดูนะคะ เราก็จะลองดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเปลี่ยน นี่นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ อันนี้เราลองใช้สีฟ้านะคะ มันก็จะมีให้เล่นมากมายเลยนะคะ เราก็สามารถนำมาลองเล่นได้ ทีนี้เราอยากให้ตรงนี้มันเป็นตัวหนา เราก็จะมาใช้คำสั่ง font family นะคะ ก่อนที่จะใส่คำสั่ง font family นะคะ ให้พิมพ์ว่า body นะคะ ต้องเอาไว้อยู่ใน body นะคะ ทีนี้เราสามารถมาดูฟอนต์ที่เราเลือกได้ เลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีเขียนบอกอยู่นะคะ ให้เรา copy ตรงนี้ค่ะ font family อันนี้คือฟอนต์ที่เราเลือก มันคือลูกเล่นนะคะ แล้วก็ ทีนี้เราอยากให้ตัวมันหนานิดนึงนะคะ เราก็ใส่คำสั่งของ bold นะคะ หนาไป font ใส่คำสั่ง bold ทีนี้เราก็เซฟนะคะ ก็มาลองดูกันว่ามัน
นี่ค่ะ ก็สวยนะคะ
ต่อมาเรารู้สึกว่าเราอยากตกแต่งปุ่มนะคะ button นะคะ ทีนี้เราใส่คำสั่ง button ไปก่อนนะคะ hashtag button นะคะ ทีนี้แต่ถ้าสมมติเราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้คำสั่งอะไร เราก็มาดูที่อีกแอปหนึ่งค่ะ จะเป็นแอปนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ นำมาใช้เป็นตัวช่วยได้ เมื่อกี้เราอยากได้คำสั่งของปุ่มนะคะ เราก็มาดู เราอยากได้ปุ่มให้มันหนานะคะ แล้วก็ copy คำสั่งตรงนี้นะคะ มาวาง ลองเซฟดูนะคะ แล้วก็ไปลอง อันนี้เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าคำสั่งเมื่อกี้ที่เรานำมาใส่ ปุ่มข้างหลังมันจะมีความแบบมีมิติขึ้นนะคะ แบบเหมือนเป็นเงาขึ้นมานะคะ ทีนี้เราอยากได้ให้มันเป็นแบบ เป็นขอบมนหรือขอบรีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ
Copy
นี่ค่ะ เมื่อกี้เรานำคำสั่งนี้เข้ามาใส่นะคะ ก็คือทำให้คำสั่งนี้เป็นคำสั่งทำให้ปุ่มแบบเป็นขอบมนหรือขอบรีเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถปรับขนาดได้ ทีนี้เราไม่อยากให้มันมนมาก เราก็เอาสัก ลอง9ดูนะคะ แล้วก็กดเซฟ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะแบบสวยๆอ่ะ ทีนี้นะคะ มันก็จะมี อะไรให้ตกแต่งมากมายหลายอันเลยนะคะ แล้วก็ สามารถเลือกใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองทำไปนะคะ ทีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยน ตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันไม่สวยเลย แบบอยากให้มันแบบ สวยกว่านี้นะคะ เราจะมาใช้หาตรง CSS form ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกแบบเยอะแยะเลยค่ะ แบบเนี้ย
เราขอเลือกก่อน เราอยากได้
สมมุติเราอยากได้อันนี้นะคะ เราก็ทำการ copy ตรงนี้นะคะ input ตั้งแต่ input ถึง แล้วเราก็มาใส่ นี้เราก็ลองเซฟดูนะคะ ว่ามันจะขึ้นให้เราไหม นี่ ทีนี้เหมือนอันนี้มันดูไม่สวยนะคะ ใช่ไหมคะ มันดูยาวไปใช่ไหม เราสามารถมาปรับตัวเลขพวกนี้ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเอาเป็นสัก เดี๋ยวเราก็จะลองปรับไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้50ก็ยังใหญ่อยู่นะคะ เอาสัก
40ใหญ่ งั้นเอา40
ทีนี้รู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนสี จังเลย อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น แบ็คนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ ทีนี้รู้สึกว่า ต่อมาเราก็อยากแบบอ๋อมีอีกอันนึง เราจะเปลี่ยนตรงเลื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็คลิกคำสั่งนี้นะคะ แล้วก็ตรง select copy มาเลยนะคะ เอามาวางต่อกันได้เลยนะคะ เซฟแล้วก็ ทีนี้เราก็ต้องมาปรับตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันชิดหน้าตรงนี้ไปใช่ไหมคะ เราจะพิมพ์คำสั่งให้มันห่างออกมานิดนึงนะคะ ลองสัก10ทีนี้มันก็เหมือนจะขยับออกมาห่างขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ ลอง
สัก15
ประมาณนี้ก็ได้นะคะ รู้สึกว่าสีหัวข้อมันยังไม่เด่นนะคะ ขอเปลี่ยนสีหัวข้อนิดนึง เดี๋ยวทีนี้เราก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอลองกรอกข้อมูลลงไปอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะคะว่ามันถูกจริง
กรอกนะคะ
โอเคค่ะ ข้อมูลที่เรากรอกเมื่อกี้ก็เข้ามาแล้ว นี่ก็เป็นการตกแต่งแบบคร่าวๆที่เราให้ดูนะคะ ทีนี้ก็คือเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4หน้าที่เราทำ หน้าโค้ดนะคะ หน้าฟอร์ม หน้าฟอร์ม CSS นะคะ แล้วก็หน้าฟอร์มสคริปต์ แล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกัน